ครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้เฮามาอยู่ถึงที่พักอยู่หม่องใหม่แล้ว แต่ผมยังบ่ฮู้ว่าชื่อที่พักอีหยัง เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่ครับ มันจะมีลำธารอยู่ตรงนั้นครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับผม ติดตามครับผม ตามมาเลย โอเคครับผม อยู่นี่ อยู่ติดๆกับเขื่อนขุนด่านนะครับ อยู่เขื่อนขุนด่าน มองไปก็เห็นนะครับ บรรยากาศดีนะครับ จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้คนก็เยอะกว่าเมื่อวานนะครับ พาไปกันเลยมา สตีฟอยู่ทางไหนเนาะบ้านที่พักนะครับ บ้านที่พักทางนี้ครับ ผมพักอยู่กับนี่ อยู่กับน้องครับนู่นเสี่ยหมู เสี่ยหมู น้องเขยครับ เขาพามาเที่ยว สิพาไปเบิ่งร้านเล่นน้ำครับผม ตามมาเลย โอเคครับ บรรยากาศดีแฮง บรรยากาศดีกว่าเมื่อวานครับ อ๋อ ติดตามครับ มาครับ จะถึงแล้ว เขาไปหาหินมาแต่ไหนเนาะมาวาง เอาไม่มีใครเล่นบ่นี่ ว่าจะมาถ่ายเด็กน้อยเล่นน้ำได้นี่ มันลงยากไหมนี่ อ๋อ
แล้วก็ลงนี่ก็ได้ครับน้ำมันไม่ลึกครับน้ำเท่านี้
ไปครับ มา มา
แต่ตรงนู้นจะเป็นบันไดลง แกทำไมหนูไม่ลงตรงนี้อ่ะลงกันทำไม
ให้
เห็นมันมีป่าไหมนะอินตยาเห็นไหมน่ะ
เออ อู้ เดินยากครับ
เดี๋ยวก็ล้ม
ระวังเด้อเดินยากเนี่ยนี่
ไปลงตรงนู้นเลย
โอ้ สตีฟไหม สตีฟได้พอสตีฟ
แล้วก็เดิน ย้อนขึ้นมา แกนไปลงทางนู้น แกนขึ้นมา
นู่นสตีฟเล่นน้ำครับ
ไปทางนู้น
แดดร้อนครับ แดดร้อนครับ มาถึงแล้วมื้อนี้สิลงน้ำได้มื้อนี้ ลงน้ำเห็นน้ำมันเย็นๆนะครับ จะลงน้ำนะครับ ตอนนี้ไม่มีแดดนะครับ นู่นคนก็เด็กน้อยก็พากันเล่นน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวจะพาไปนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ต้องใส่แมสตลอดนะครับ ขออภัย กลัวโควิดเหมือนกันครับผม ตามมาเลยจะพาลุยน้ำครับวันนี้ ตามมา ส่วนฝั่งนู้นนะครับ เป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ที่เราไปขี่รถกันรอบเมื่อวานนะครับ ขี่รถกันบนสันเขื่อนนะครับ อยู่ฝั่งนู้นติดๆกันนั่นแหละ วันนี้ที่พักอยู่ใกล้ๆกันนะครับ วันนี้เราอยู่ไอที่รีสอร์ทนะครับ ริมธารรีสอร์ทนะครับ ผมรู้ชื่อแล้ว ผมไปถามน้องเขยมาเมื่อกี้ นู่นด้านหลานครับ มีชิงช้าด้วยครับผม มีชิงช้าด้วย ฝั่งนู้นก็มีคนเล่นเหมือนกันครับ นู่น ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าที่ควรนะครับ กล้องไม่ดีนะครับผม แต่พยายามเก็บภาพให้ FC ช่องเสือร้ายได้ชมครับ หินค่อนข้างเดินยากนะครับ วันนี้ผมจะลุยน้ำนะครับ กลับไปเอาเมื่อกี้ใส่รองเท้ามา กลับไปเอาเกือบแตะนะครับ ว้าย โอ้เดินยากจังวะ เจ็บเย็นเจี๊ยบ โอ้โอ้ เดินยากอยู่ โอ้ มาดูเด็กน้อยเล่นน้ำกันนะครับ น้ำไม่ลึกนะครับ พอเดินได้นะครับ สนุกกันเลยนะครับ เด็กๆ เอากัด กัดยกมือใส่ช่อง บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายทุกคนหน่อย ลุงไม่เล่นลุงกลัวเปียก ลุงเป็นโรคกลัวน้ำตัว วันนี้เดินลุยน้ำเลยครับนุ่น <laughs> โอ้โห เดิน19 C19 นะครับ ฝั่งนู้นฝั่งนี้มีชิงช้านะครับอ้วนขึ้นชิงช้าเล่นนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่าย บรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับ แถวนี้ก็มีแต่ ครับ มีแต่ป่ามีแต่เขานะครับ เป็นลำธารนะครับ ริมธารรีสอร์ทนะครับ อยู่นครนายกเช่นเดิมนะครับนู่นภูเขานะครับภูเขา มีอันนี้เป็นริมธารรีสอร์ทนะครับ ผมรู้แล้วแหละว่าคืนเท่าไหร่เท่าไหร่ผมมาสอบถามมาหมดแล้วเดี๋ยว ขึ้นจากนี้ไปผมจะพาไปดู ห้องผับห้องอะไรนะครับ <laughs> ตีบมวลใหญ่เลยนะ น้ำเย็นมากครับ น้ำเย็นมากครับผม เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู สักครู่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไป ถ่ายรีสอร์ทให้ชมกันครับ นู่นสาวๆนะครับ จากสาวจากเมียเขาดูกล้องก็ไม่ดีซูมไปมันแตกเนาะ ไม่ได้เอากล้องอีกตัวหนึ่งมา โอเคครับผมติดตามครับไปไหน เอาแกนไปไหน ถอดรองเท้าออกขึ้นไปสูงๆ เด็กอ้วนนะครับ หนูไม่เจ็บเท้านะ ไม่เจ็บเท้านะ ว่ามันกระถ่วมลุงที่เนาะลุงไม่ได้ใส่เกงขาสั้นมา <laughs> เดี๋ยวติดตามชมเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปข้างบนเลยครับผมสักครู่ครับเดี๋ยวพาไปโอเคพาไปส่งเด็กน้อยเด็กน้อย หนาวแล้วไปเปลี่ยนชุดก่อน เด็กอ้วนหนาวแล้วนี่ บรรยากาศดีนะครับ ระวังรถ นะครับไปส่งเด็กน้อย เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านพักนะครับอันนี้หลังที่ผม เช่าอยู่นะครับ ริมธารรีสอร์ทนะครับ เป็นหลังนะครับหลังละ 1,800 ต่อคืนนะครับหลังละ 1,800 ต่อคืนนะครับเดี๋ยวไปดู บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับอันนี้เช่าสองหลังนะครับ น่าจะ 1,800 เท่ากันมั้งครับ มาดูกันเลยมีสนามหญ้านะครับ บรรยากาศดีมาก ริมธารรีสอร์ทนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับมาเที่ยวกับครอบครัวครับผม คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เดินทาง กลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูห้องนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับผม ติดตามครับ เด็กอ้วนสงสัยจะเหนื่อยครับ <laughs> เหนื่อยแล้วเนี่ย แถถอดให้มันก็ได้นั่น บ้านต้นไม้ก็มีนะครับแต่ไม่รู้หลังเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนู้นนะครับบรรยากาศดีมากครับผม บรรยากาศสวย บ้านต้นไม้ก็มีนะครับ
ไม่เล่นแล้วนะ
แหลกเปื่อยอยู่ เดี๋ยวคลิปลงสิติดเหลืองแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว พาไปดูในห้องนะครับติดตามมาครับผม มาครับสิพามาเบิ่งในห้อง ราคาน่าจะ เท่าไหร่ น่าจะ1,800นะครับเห็นน้องบอกว่าน่าจะ1,800 1,800เลยแหละเอ้า นะครับ ใครที่จะมาพักสนใจติดต่อได้นะครับ
ชอบฟุตบอลทุกวัน
ริมธาร
ล้างขากันไป ไปล้างขากันไปยาเต็มเลยไปลุก
รีสอร์ทนะครับริมธารรีสอร์ทนะครับเดี๋ยวจะให้ดูภายในห้องนะครับผมโอเคครับภายในห้องก็ ครบนะครับมีองค์มีแอร์บ้านเป็นหลังนะครับบ้านเป็นหลัง เตียงคู่นะครับจะมีเตียงใหญ่อันนึงแล้วก็เตียงเสริมนะครับ ราคา1,800ต่อคืน
มีที่นอนข้างบนนะ
เอ้ามีที่นอนข้างบนด้วยบอกโอ้ยังไม่ได้เห็นเดี๋ยวจะพาไปดู
ขึ้นบันได
มีทีวีตู้เย็นพร้อมครับครบ แล้วเราจะพาไปดูข้างบนนะครับที่นอนจะเป็นยังไง พอนอนได้ไหม
ที่น้องผู้วนอยู่
ใครจะนอนข้างบน
หนูขึ้นไปได้ด้วย
หนูเหรอ เดี๋ยวลุงจะไปถ่ายให้เขาดูก่อน
มานี่ใส่เสื้อผ้าก่อน
ขึ้นไปได้
โอเคครับเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนครับ ตามมาเลย ทางจะขึ้นยากนิดๆนะครับ
ขึ้นยากที่ไหน
โอ้มีพัดลมข้างบน จะลงยากที่นี่ โอ้
ไม่ยากมาก
มีพัดลมนะครับชั้นดาดฟ้า เปิดได้ไหมหมูนี่
เปิดได้
โอ้ วันนี้ มีเดี๋ยวเปิดแฟลชก่อนจะช่วยอะไรได้ไหมนี่ปิดดีกว่า ครับ มีที่นอนข้างบนด้วยนะครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวชั้นดาดฟ้า
ไม่มี
นี่ตรงนี้ก็นอนได้ประมาณ2 ถึง 3 คนนะครับ นู่น2 ถึง 3 คน มีพัดลม แกก็น่าจะมาถึงอยู่นะครับเดี๋ยว ผมจะพาออกไปดู ข้างนอกนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเปิด หน้าต่างก่อนตามมาเลยครับโอเค ออกมาแล้วครับ นี่เป็นชั้นดาดฟ้านะครับนั่งกินเหล้าได้นะครับนั่งชิว นั่งกินเหล้านั่งชิวได้ครับบ้านเป็นหลังนะครับ ราคา1,800ต่อคืนนะครับผม1,800ต่อคืนเท่านั้น มีทางหนีไฟด้วยครับลงนี่ก็ได้นะครับบันได ลงไว้นี่ก็ได้นะครับ หลังนี้น่าจะแพงกว่านะครับนี่ หลังใกล้ๆนี่ มีบ้านต้นไม้ด้วยครับ ครับหลังนี้มีบ้านต้นไม้ด้วยนู่นครับ สวยนะครับบ้านต้นไม้ โอ้ร้อนครับร้อน ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ครับหลังนี้นะครับ น่าจะเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับผมว่า อ่ะลงไป เดี๋ยวปิดหน้าต่างให้เขาก่อน โอเคครับเดี๋ยวจะพาลงไป ดูอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับผมตามมาครับผม นี่ครับออกมาจากบ้านหลังที่พาไปชมหลังเมื่อกี้นี่ครับราคา1,800ต่อคืนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหลังหนึ่งที่หลังที่ผมนอนครับ เด็กน้อยเดินไปก่อนแล้วครับผม ตามมาเลยครับ เด็กน้อยขึ้นหลังผิดนะครับ ไปไปไปสวยไหมครับ นี่ นี่ครับ บ้านที่ผมพักคืนนี้นะครับ คืนนี้คงเป็นคืน สุดท้ายแล้วครับ ย้ายมาจากเดอะ ริเวอร์โฮมรีสอร์ทนะครับ มาอยู่ริมธาร รีสอร์ทนะครับ นี่หลังนี้เลย ริมธาร รีสอร์ทนะครับ จังหวัดนครนายกนะครับ คืนละ1,800นะครับ คืนละ1,800เดี๋ยวจะพาไปดูภายในไหมครับ จะเหมือนกันไหมหรือว่าจะใกล้เคียงกันแค่ไหน ติดตามครับผมครับ โอ้ถอดแมสออกก่อนครับ ร้อนมากครับ หาที่ขึ้นก่อน คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับผม แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ จอดอยู่นี่แหละ อีแดง อีแดง อีแดงพาเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างใน กันเลยครับ ถอดรองเท้าแป๊บ มาแล้วจ้าเด็กๆ เด็กๆอ๋อเดี๋ยวจะให้ดูข้างในนะครับผม
โอ้ยแคปหน้าจอมาให้เขาอะไรดอก
เดี๋ยว กลับกล้องหน้าดีกว่าครับนี่เดินทางมาถึงห้องแล้วนะครับ
เออ เออ
อ้วน
หัตยาศรีสังบุญ
อ้วน
โอ้โหกูจะว่าหัตยา
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
ครูเขาเดี๋ยวบอก
แมนบอนัน
สวัสดี FC ช่องลุงก่อนเร็ว เร็วเร็ว
สวัสดีค่ะเอาแจนสวัสดีค่ะ
เร็ววะ พาลุงไปดูห้องข้างบนหน่อยได้ไหม ไป
ข้างบนมันร้อนมาก
ไม่ร้อนนะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ
ร้อนข้างบนร้อน
ขึ้นทีละคนทีละคนทีละคน
อันนี้ห้องนะครับ ราคา1,800ก็จะมีแอร์ มีตู้เย็นนะครับ มีพัดลม1 2 2ตัวนะครับ
ไม่มีพวกเราอยู่ข้างบนเลย
นี่ไง พัดลม2ตัวนะครับ มีกาน้ำมีทีวีนะครับ มีตู้เสื้อผ้าให้นะครับผม
ของฉัน
ไปข้างบนหน่อยนะ
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนนะครับ เด็กอ้วนจะพาไปดูข้างบนครับ ตามมาเด็กอ้วนมาเลยนะจ๊ะ
เอาการดูจะเปิดเล่นตู้เย็นทำไม
โอ้โห เด็กอ้วนขึ้นไปแล้วตูดเบ้อเลย เดี๋ยวตามไปตามไปครับ
ร้อน
ร้อนไหมเดี๋ยวให้ลุงขึ้นก่อน
ร้อนสิ
ออกการลงมาลูกอย่าเพิ่งขึ้นไปมาลงมา
โอ้ขึ้นยากจังวะมันชันนะครับ มันชัน
ว้าไม่มี
โอ้ทำไมมันร้อนจัง
ก็ไม่มันไม่มีพัดลม
อ๋อ
เสือเปลี่ยนเลยนะ
bye bye ก่อน bye bye ก่อนเดี๋ยวลงไปแล้ว เดี๋ยว ลงไปข้างล่างนะครับ ข้างบนให้ดูแค่นี้นะครับ มันร้อนครับ ไม่มีพัดลมไม่มีอะไร ไม่เหมือนบ้านหลังเมื่อกี้นะครับผม
กี่ผ่านมันโค้งมี
ข้างล่างมีร้อน
นู่น มีอันนี้ไม่มีที่ออกไปนะครับ
มี
ออกไปไม่ได้นะครับอันนี้
ออกไปได้
เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะครับ ผมตามมาเลย จะให้ดูบันไดเด้อ รู้บันไดชันกว่าอะไรอีกนู่น ชันขึ้นไปเลย
ออกการ
ปัง
ปั๊มปั๊ม
เฮ้ย ไอ้นี่
เอาน้ำ
เดี๋ยวคลิปมันจะติดเหลือง โอเคครับผม
ว้าวพี่มีสอง
นี่แหละของพ่อกิน
กันอ่ะ
ครับผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติด <laughs> ตามช่องเสือร้ายลาซานไว้ด้วยนะครับ ลาแล้วครับ
มีพัดลมอยู่บนชั้น
สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ
เออ